สวัสดีครับ พบกับ Eagle of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ ท้าววิรูปักษ์ ท้าววิรูปักษ์หนึ่งในสี่จาตุมหาราช ผู้ปกครองทิศตะวันตก เป็นเทพเจ้าแห่งพญานาคทั้งปวง ในเทวตำนานยุคต้น ทรงดำรงตำแหน่งท้าวสักกะ นอกจากนี้ยังมีกล่าวถึงในขันธปริตหรือโบราณเรียกพระปริตกันงู บทสวดเจ็ดตำนาน สวดเพื่อให้สวัสดิภาพจากพวกสัตว์มีพิษทั้งหลาย เพราะท้าวมหาราชพระองค์นี้ทรงมีพญานาคเป็นบริวาร องค์พญาวิรูปักษ์เขมหานาคราช เจ้าวิสุทธิเทวา ซึ่งเป็นหนึ่งในเทวดาจตุโลกบาล อยู่สวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา มีเขตปกครองด้านทิศตะวันตกของสวรรค์ เป็นจอมแห่งพญานาคทั้งปวง น่าจะเป็นเทพทางสายพุทธศาสนา เพราะสวรรค์ชั้นนี้เป็นคติในศาสนาพุทธ จากสวรรค์ทั้งหกชั้น มีพระวรกายสีทอง พระนาภีสีทอง และพระเศียรสีทอง พูดง่ายๆคือสีทองทั้งองค์ อยู่ในตระกูลวิรูปักขะ แต่ดวงเนตรสีขาวอมฟ้าเหมือนตามนุษย์ ด้วยเหตุที่ท่านเป็นเทวดาแปลง แผงเศียรได้เก้าเศียรหรือมากกว่านั้น เมื่อท่านเสด็จประพาสบาดาล มักจะประทับอยู่กับพระวรชา องค์นางพญานพเกศนาคินี วิสุทธิเทวี ทรงมีเทพนครปราการสุวรรณอันสวยงาม ซึ่งตั้งอยู่ในทิศปัจฉิม คือด้านตะวันตกแห่งแดนสุชาวดี สวงสวรรค์ ชั้นจาตุมหาราชิกา มีเทวาธิราชผู้ยิ่งใหญ่ทรงพระนามว่าท้าววิรูปักษ์มหาราช ทรงเป็นจอมเทพผู้ปกครอง ก็อันว่าท่านท้าววิรูปักษ์มหาราชนี้ พระองค์ทรงเป็นเทวาธิราช มีบุญญานุภาพมาก มีรัศมีมาก เทวาที่อุบัติเกิดเป็นบุตรของพระองค์ก็มีมาก แต่ละองค์ล้วนแต่ทรงไว้ ซึ่งพละกำลังมาก มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มียศ เป็นอันมาก พระองค์ทรงเป็นอธิบดีผู้มีอำนาจใหญ่ ทรงปกครองทวยเทพในเทพนครด้านทิศตะวันตก ณ สวงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกานี้โดยธรรม ยังความผาสุกชื่นบานหรรษา ให้บังเกิดแก่มวลเทพผู้เป็นบริวาร ตลอดทุกทิพาราตรีกาล นอกจากจะทรงเป็นเทวาธิราช ผู้มียศศักดิ์และมีอำนาจเหนือเทพบริษัทแห่งตน ในเทพนครด้านทิศตะวันตกดังกล่าวแล้ว ท่านท้าววิรูปักษ์มหาราช ยังทรงดำรงตำแหน่ง เป็นอธิบดีปกครองหมู่นาคอีกตำแหน่งหนึ่งด้วย ก็หมู่นาคนี้เป็นสัตว์วิเศษ เหล่ากายทิพย์พวกหนึ่ง ซึ่งปรากฏว่ามีฤทธิ์เดชมาก เพราะพิษแห่งนาคทั้งหลายนั้น มีฤทธิ์กล้าแข็ง แค่เพียงถูกต้องบุคคลใดบุคคลหนึ่ง พิษแห่งนาคย่อมมีฤทธิ์สามารถตัดเอาผิวหนังแห่งบุคคลนั้น ให้ถึงแก่ความตายได้ในพริบตาเหมือนกับคมดาบ และเหล่านาคทั้งหลายย่อมรู้จักนิรมิตตน เมื่อมีความประสงค์จะเที่ยวไปในที่ต่างๆณแดนมนุษย์โลกเหล่านี้ บางคราวเหล่านาคีผู้มีฤทธิ์ย่อมนิรมิตตนเป็นงู บางคราวก็ทรงเพศเป็นเทพยดา แต่บางคราวก็นิรมิตตนเป็นกระแตบ้าง เป็นต้น เที่ยวไปในราวไพร ตามอัธยาศัยแห่งตนอย่างสุขสำราญในกรณีนี้หากจะมีปัญหาว่าสัตว์ทั้งหลายในวัฏสงสารทำกรรมอะไรไว้จึงได้มีโอกาสมาเกิดเป็นนาคได้เล่า คำวิสัชนาก็มีว่ามีพระภิกษุพุทธสาวกรูปหนึ่งได้เข้าไปเฝ้าแล้วทูลถามสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ผู้ทรงไว้ซึ่งพระสัมพัญญุตญาณว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้คนบางคนในโลกนี้ตายแล้วไปเกิดเป็นนาคสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงมีพระมหากรุณาตรัสว่าบุคคลบางคนในโลกนี้เขาได้ยินได้ฟังมาว่าพวกนาคมีอายุยืนมีวรรณะงามมีความสุขมากเขาจึงชอบใจแล้วทำความดีด้วยไตรทวารแล้วมีความปรารถนาว่าโอหนอเมื่อเราตายไปจากโลกนี้แล้วขอให้เราได้ไปบังเกิดเป็นนาคครั้งเขาตายไปแล้วย่อมเข้าถึงความเป็นสหายคือได้ไปเกิดเป็นนาคข้อนี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้คนบางคนในโลกนี้เมื่อตายไปแล้วเกิดเป็นนาคพระพุทธฎีกานี้ย่อมเป็นเครื่องชี้ให้เห็นว่าผู้ที่ประกอบกัลยาณกรรมความดีด้วยกาย วาจา ใจยินดีในการบำเพ็ญกุศลเมื่อต้องการไปเกิดเป็นนาคย่อมมีโอกาสได้เป็นนาคในชาติต่อไปสมความปรารถนาพวกนาคเหล่านี้มีชีวิตความเป็นอยู่โดยผาสุกสมควรแก่อัตภาพและพวกเขาก็มีความภักดีและความเคารพต่อท่านท้าววิรูปักษ์มหาราชผู้ทรงเป็นอธิบดีทรงพระคุณอันประเสริฐแห่งตนเป็นยิ่งนักในตำนานจีนได้กล่าวไว้ว่าท้าววิรูปักษ์มหาราชหรือกวางมู่เทียนหวางมีนาคเป็นบริวารทรงปกครองทวยเทพในเทพนครด้านทิศปัจฉิมณสวงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาท้าววิรูปักษ์มหาราชทรงเป็นเทวาธิราชมีบุญญานุภาพมีรัศมีมากทรงเป็นอธิบดีผู้มีอำนาจใหญ่ทรงยังความผาสุกชื่นบานหรรษาให้บังเกิดแก่มวลเทพผู้เป็นบริวารตลอดทุกทิพาราตรีกาลนอกจากทรงดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีปกครองนาคทั้งหลายเป็นเจ้าแห่งทรัพย์สมบัติอีกด้วยเพราะเชื่อกันว่าเมืองบาดาลเต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาลท้าววิรูปักษ์มหาราชนามเดิมของท่านคือผีหลิวปอชาหรือบ้างเรียกในชื่ออสูรว่าหมอหลี่หงภายหลังจากที่ท้าววิรูปักษ์มหาราชได้ปวารณาตัวเพื่อรับใช้พระพุทธศาสนาพระพุทธองค์ได้ทรงหมายหน้าที่ให้ท่านมีหน้าที่ในการสอดส่องดูแลอาณาประชาราษฎร์ให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมอันดีท้าววิรูปักษ์มหาราชเป็นผู้ที่มีดวงตาที่สามจึงสามารถมองเห็นได้กว้างไกลนับพันลี้และสามารถล่วงรู้การกระทำของมนุษย์โลกทุกรูปนามลักษณะของท้าววิรูปักษ์มหาราชนั้นแต่งกายด้วยชุดนักรบสวมชุดเกราะดั่งแม่ทัพใหญ่มีพระพักตร์สีแดงรอบๆแขนเสื้อของพระกรข้างขวา จะมีมังกรสีแดงหรืองูสีแดงรัดพันอยู่โดยรอบ ส่วนพระกรข้างซ้ายจะยกชูขึ้นเสมอ ในฝ่าพระหัตถ์จะมีไข่มุกวิเศษที่ส่องประกายแวววาว โดยความหมายของไข่มุกที่มีลักษณะทรงกลม ยังเปรียบแทนโลกมนุษย์ด้วย กล่าวกันว่าด้วยเพราะท่านมีสายตากว้างไกล จึงล่วงรู้การกระทำของมนุษย์ว่าผู้ใดบ้างที่ดูหมิ่นดูแคลนพระพุทธศาสนา มังกรสีแดงที่เลื้อยอยู่บนพระกรจะพุ่งเข้าไปรัดพันและจับตัวผู้นั้นมาลงทัณฑ์ ต่อมามีผู้เห็นว่าลักษณะของมังกรหรืองูไม่น่าดู จึงเปลี่ยนมาเป็นเชือกสีแดงแทน ในหลักฐานเทพนิยาย เรื่องเฟิงเสินเอียนอี้กล่าวไว้ว่า มีพญาอสูรสี่พี่น้องที่เฝ้ารักษาประตูหรือหน้าด่าน โดยมีหมอลี่โซ่เป็นพี่ใหญ่ในการนำทัพทำศึกสงครามหนึ่งในนั้น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องท้าววิรูปักษ์ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์